500,000 500,000 500,000หน่ออ่อน500,000มาทำความดีบุรุบาสิกาแก้วสี500,000คนดีที่โลกรอคอย
ทางวัดพระธรรมกายได้จัด
พลังสตรีมีความหมายเปลี่ยนโลกสดใสไม่ให้
500,000 อุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนนี้ถือว่ายังโลกให้เกิดความสันติสุขสันติภาพได้เป็นอย่างดีเลยพระพุทธศาสนาเราก็จะมั่นคงตรงนี้
เดินตามคำสอน
ถ้าคนเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยก็จะทำให้นับถือพระพุทธเจ้า นับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์อย่างมั่นคง เมื่อนับถือเคารพบูชาเข้าถึงแล้วเนี่ยมันมั่นคงในจิตใจ ฉะนั้นอาตมาภาพ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้นำสาธุชนทั้งหลายนั้นเข้าสู่วัดถือว่าเป็นสถานที่ร่มเย็น ดังที่บัณฑิตทั้งหลายได้แต่งเป็นคำกรอนว่าเย็นอันใดหรือจะเท่าร่มเงาวัด เย็นมนัสชุ่มชื่นรื่นหันษาเย็นระอองรสธรรมพระสัมมาเย็นพฤกษาหรือจะเท่าร่มเงาธรรม
ไปด้วยกัน บวชนะอุบาสิกาได้ไหมตกลงใช่ไหมเพื่อโลกได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมช่วยได้ใช่ไหมให้โลกของเรานั้นดี ตะวันทำไปทุกที่ คุ้มครองโลกที่แสนดี พลังสตรีมีความหมายเปลี่ยนโลกสดใสไม่ให้ร้อนเดินตามคำสอนขององค์พระรัตนตรัย มาทำความดีกันอีกครั้งลองชวนกันทำให้มากมายมาสร้างกระแสให้โลกได้เย็นและผ่อนคลายพระศาสนาต้องช่วยกันเป็นหน้าที่ของเธอและฉันโอกาสอีกครั้งพลังสตรีที่ยิ่งใหญ่
มีความสุขที่ได้เห็นอันนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ ในสังคมของเราเนี่ย มักจะ ดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยโดยเอาวัตถุเป็นตัวนำแต่การเข้าโครงการบวชอุบาสิกาในครั้งนี้จะทำให้อุบาสิกาเนี่ยได้เรียนรู้ในหลักพระธรรม หลักศีลธรรมในการที่จะนำยึดหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนำไปเป็นหลักในชีวิตประจำวัน ซึ่งการที่ถ้าคนเราทุกคนเนี่ยมีศีลธรรมอยู่ในจิตใจเนี่ย แล้วก็มีสติ ซึ่งสตินี่ก่อให้เกิดปัญญา การดำเนินกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะภายในครอบครัวของตนเองภายในหมู่บ้านภายในตำบลภายในอำเภอภายในจังหวัดก็จะเป็นส่วนทำให้ ผู้ที่ได้มีสติมีปัญญาในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยมีความเจริญมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่เพราะนั้นเรื่องของการที่ทำให้การอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลให้อุบาสิกาในเขตอำเภอปรานบุรีและใกล้เคียงเนี่ยก็จะได้รับ ศีลธรรมธรรมะในการที่จะไปใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติดังที่ผมได้กล่าวมาในขั้นต้นแล้ว
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆไม่ฝันไป ที่เรานั้นได้พบโครงการดีเช่นนี้ ไม่ต้องลังเลต่อไป ตัดสินใจได้เลยทันที บวชอุบาสิกานี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้ร่วมกันทำเรื่องมหัศจรรย์ให้โลกได้รู้กัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันและเธอมา
จากการเข้าโครงการรุ่น100,000คนของอุบาสิการุ่นแรกก็ทำให้หนูอยากมาเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ก็เลยมาเป็นพี่เลี้ยงรุ่น500,000คนค่ะ เพราะประทับใจสิ่งดีๆที่เกิดจากการอบรมมากมายค่ะ เช่นต่างๆนานาในสถานที่แล้วก็ประทับใจภาพรวมทุกอย่างเลยค่ะ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ดวงใจจงบอกใครๆว่าหญิงไทยบวช500,000เชิญคุณมาเป็นตำนาน500,000บวชยอดหญิงไทยจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินธรรม บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้สร้างบุญใหญ่ วันที่ไกลมาถึงคือวันที่โลกใสหญิงไทยรุ่นใหม่หนออ่อนสาย500,000คนเรามีตะวันดวงเดียวและมีพระจันทร์ภายในสว่างสดใสถ้าเรามองจากกลางมี ครั้งที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตาอารีพวกเราน้องพี่สามัคคีบวชทั่วไทยเรามีตะวันดวงเดียวและมีพระจันทร์ภายในสว่างสดใสถ้าเรามองจากกลางมี ครั้งที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตาอารีพวกเราน้องพี่สามัคคีบวชทั่ว ไทย ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์สามัคคีสามัคคีบวชทั่วไทย
การอบรมครั้งนี้ดิฉันเชื่อว่าจะทำให้ ประเทศชาติของเรานะคะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะซึ่งศีลธรรมเหล่านี้นะคะเมื่อเข้าสู่จิตใจของ ทุกคนนะคะเข้าสู่ตัวเองนะคะก็จะทำให้ตัวเองนี่เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมนะคะในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ความกตัญญูนะคะและการรู้หน้าที่ของชาวพุทธนะคะว่าควรจะทำตัวอย่างไรนะคะเพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบของชาวโลกนะคะ
มาในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกประทับใจในหลาย ๆ อย่าง ทุกคนที่นี่นะคะ ให้ความเป็นกันเองอบอุ่น เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วก็อยู่ที่นี่นะคะ มีความสุขเหมือนได้มาอยู่ในอีกโลกโลกหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนมีแต่ความดี มีแต่จิตใจเมตตากรุณาค่ะ